ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษา ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค2รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ทะเลที่สวยงาม
ในการทัพเรือภาคที่2 เสนาธิการทัพเรือภาคที่ 2 รอง
ท้องฟ้าก็สีคราม ซับ
ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกาะโลซินในครั้งนี้นะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดย ท่านวรวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและท่านโสภณทองดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง ได้ตระหนักแล้วก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้เพื่อให้การแก้ปัญหา ให้ลุล่วงไปด้วยความรวดเร็ว แต่จากสถานการณ์เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นอวนขนาดใหญ่ที่ปกคลุมในแนวปะการังที่เกาะโลซินในครั้งนี้ ดังนั้นทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งต้องขอขอบคุณทางกองทัพเรือทางทัพเรือภาคที่2เป็นอย่างสูงขอขอบคุณพี่น้องนักดำน้ำอาสาสมัครจากทั่วประเทศนะครับที่ ท่านมีจิตสาธารณะจิตอาสาในการที่จะไปช่วยกันกอบกู้อวนที่ปกคลุมแนวปะการังในครั้งนี้ร่วมกัน
ป้องรักษาไว้เพื่อคนไทย เมืองไทยของเรา นับหมื่นไมล์ทะเล